สวัสดีครับผมต้องเมืองลี้นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วนะฮะเรา เปิดบล็อกตัวผู้ตัวเมียเหรียญ สิบบาทนะครับ ต่อมาเราจะทำบล็อก ล็อกแกนกลางนะครับผมใช้พลาสติกสองมิลนะฮะของโตวาแพ็ค โตวาแพ็คตัวนี้ ใช้ดีครับเวลาเรา ปิ้งพลาสติก พลาสติกไม่มีการแตกฟองนะฮะ ราคาจะแรงนิดนึงนะครับ เหรียญวางนะครับห่างจาก ขอบข้างนะฮะประมาณสักหนึ่งเซน นะครับหนึ่งเซน ตัวนี้ก็ห่างอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนข้างบนเผื่อทำหัว หูเหรียญประมาณสักสักเซนครึ่งนะครับเซนครึ่ง โอเค ขีดนะฮะใช้ดินสอดินสอกด เน้นดินสอกดนะฮะปลาย ปลายเล็กๆหน่อยให้ให้ติด ให้ติดกับชิดกับเหรียญเลยนะฮะ ขีดปลายนะครับ นี่นะครับ จะได้ ขนาดพอดีกับเหรียญเลยนะฮะ นี่นะครับ
ใช้ไม่ใช้กำลัง กำลังใช้
แล้วก็ตัด ตัด ไปตามรูปเลยนะครับห่างจาก ขอบที่เราวาดไว้ประมาณหนึ่งเซนนะฮะตัดไปตามรูปเลยก็ได้นะครับ เป็นการประหยัด พลาสติกไปในตัว ตัดไปเลยนะครับ นี่ข้างบนข้างบนเหรียญนะฮะ ทำไว้ประมาณ เซนครึ่ง ขอบข้างเหรียญนะครับ ตรงนี้ ใบเลื่อยเข้าไม่ได้แล้วนะครับถอนออกมาค่อยๆถอนออกมานะฮะเดี๋ยวใบเลื่อยจะหัก ขอบข้างตัดทิ้งนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน ตัด ห่างประมาณหนึ่งเซนนะฮะกว้างเกินก็ไม่ดี เวลาหยอดน้ำยาจะหยอดยากนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งเซน หรือถ้าถนัดถนัดเป็น มืออาชีพแล้วจะเอา ใกล้ๆเลยก็ได้ฮะประมาณ แปดมิล ห้ามิลก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ
ช้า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 
นี่นะฮะ
วางถอยมาเลย ถอยมาถอย
ได้ประมาณนี้นะครับ เจาะไปเลยนะครับเจาะ ใกล้ๆเส้นก็ได้นะฮะ
เงยหน้ากล้องมาเฉยๆ
เจาะใกล้ๆเส้นหน่อยนะครับ ต่อมาเราฉลุ ฉลุวิธีใช้เลื่อยนะฮะใบฉลุ ล็อกเข้าไป ฉลุข้างในเส้นนะฮะให้ห่าง ผมจะเหลือช่องช่องไฟ ช่องไฟนะฮะ ตรงนี้นะครับ
มาโดนพี่มาโดนกล้อง
ตรงนี้นะครับ
ถอยหน่อยถอยถอย
ให้อยู่ข้างในเส้นนะฮะประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับเพื่อที่พลาสติกจะได้ รัด รัดเหรียญพอดีเลยนะครับ เวลาเรา ทำออกมาแล้วพระจะไม่หลุดบล็อกเหรียญจะไม่หลุดบล็อก ถ้าเกิดว่าเหรียญหลุดแกนกลางหลุดบล็อก เสียเวลานะครับต้องมาแกะทำใหม่
stop
เรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นห่างประมาณ ใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเราตะไบเอาไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆเลื่อยไปนะฮะระวังมือด้วยครับ ตะไบผมใช้ตะไบท้องปิงนะฮะเพราะเหรียญตรงนี้เป็นเหรียญกลม ค่อยๆไล่ไปเลยนะครับ ให้อยู่ข้างในเส้น ทิ้ง ช่องไฟไว้นะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะฮะ โอเคได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า มิลนะฮะทิ้งเส้นไว้นะครับเอาให้ใกล้ๆเส้นนะฮะ นี่นะครับ ประมาณเราใช้เหล็ก เหล็กที่เจียมาแล้วนะครับขูด เพื่อที่จะได้ขอบข้างใสๆนะครับ เก็บเก็บด้านข้างนิดนึงไม่ให้มันคม นี่นะฮะเก็บนิดนึง ไม่ให้คมนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ บล็อก แกนกลาง ล็อกแกนกลางนะครับ นี่นะฮะ ล็อกแกนกลางนะครับ แกะออกมาก็จะได้ขนาดพอดีกับเหรียญเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับขนาดพอดีกับเหรียญเลยนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราได้บล็อก ล็อกแกนกลางมาแล้วนะครับสังเกตว่าบล็อกแกนกลาง ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะฮะ บล็อกแกนกลางจะใหญ่จะเล็กกว่าเหรียญนิดนึง ยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำใสใสข้างนะครับใสข้าง ใช้น้ำยานะครับ น้ำยาพู่กันแตะน้ำยาป้ายเข้าไปนะฮะ ป้ายให้ทั่วเลยนะครับ ป้ายให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็ ติดตะเกียงนะครับ โอเคติดแล้วนะครับ ติดตะเกียง ลนไปก่อนนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบเสร็จนะครับ ให้พอร้อนนะฮะ ให้พอร้อนแล้วก็ใช้น้ำยาป้ายต่อนะครับ เอาสักสองรอบก็ได้นะครับ สองรอบ แล้วก็น้ำยาป้ายต่อนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ใสเลยนะครับ ใสมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใสแล้วนะฮะ โอเค ปิด ปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมเดียวกันเลยว่า ไอ้ฝาหน้ากับฝาหลัง กับล็อกเหรียญ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาติดตะเกียงนะครับ เอาไปรอบเดียวกันเลยนะครับ ส่วนฝาหน้า กับฝาหลังผมจะใช้พลาสติก หนึ่งมิล พลาสติกหนึ่งมิลนะฮะ ใช้คัตเตอร์กรีดไปเลยนะครับ วางขนาดเหรียญนะครับ ขนาดบล็อก ขนาดบล็อกประมาณ ประมาณนี้นะฮะ เอาบล็อกมาเทียบดู บล็อกแกนกลางนะครับ บล็อกมาเทียบดูขนาดประมาณนี้นะฮะ พลาสติก คัตเตอร์กรีดไปเลยนะครับ กรีดไปประมาณสัก สามรอบ กรีดไปเลยนะครับ ตอนกรีดนี่ระวังมือด้วยนะฮะ โอเค สามรอบนะครับ แล้วก็หัก หักพลาสติกได้แบบนี้นะฮะ วางไปนะครับ คว่ำไป หักแล้วนะฮะ หักกลับอีกทีนึง จะได้ประมาณ ประมาณนี้นะครับ กะ กะชิ้นงานนะครับ ประมาณ กะชิ้นงานนะครับ หักไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แกะออกมาเลยครับ พลาสติกตอนนี้นะครับ ยัง ยังเป็น ยังเป็น อ่า ขี้พลาสติกนะฮะ ยังเป็นกระดาษกาวนะครับ เป็นกาวติดตรงนี้อยู่นะครับ เป็นกาว นี่เราจะ ล้างคราบกาวออก เพื่อเวลาเรา ไปติดเงี้ย จะไม่มี คราบนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ น้ำยาเช็ดกระจก มีขายทั่วไปนะครับ ล้างไปเลยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ใช้ผ้า ผ้าเช็ดออกนะครับ ตอนนี้ กาวจะจะละลายออกมาติดกับผ้าแล้วนะครับ จะเห็นว่าจะใสเลยนะครับ กระจกจะใส พลาสติกจะใสมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โต๊ะเป็นฝุ่นปัดฝุ่นออกนิดนึงนะครับ ตอนปิดฝาฝุ่นจะเข้าไปข้างในเหรียญ โอเคครับ เรามาติดตะเกียงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ตรงนี้ตรง
เสร็จแล้วนะครับ ได้พลาสติกที่ใสมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล็อกเหรียญกันนะฮะ ค่อยๆลนไฟนะครับ เหรียญวางบนกระจกนะครับ วางบนไม้ ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นรอยพลาสติกจะเป็นรอยไม้นะครับ ตอนที่เรากดไป ค่อยๆลนไปนะครับ ลนให้ทั่ว ไม่ต้องรีบนะครับ ดูด้วยระวัง อย่าอย่าเอาปิ้งแช่ไว้นานๆนะครับ ดูพลาสติกด้วยอ่อนหรือยังนะครับ นี่ๆเริ่มอ่อนแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่อนได้ที่แล้วนะครับ วางเหรียญให้ตรง วางเข้าไปนะครับ ตอนนี้พลาสติก ที่เราลนไฟจะขยายออกมานะครับ ได้กับรูปเหรียญเลยนะฮะ กดเข้าไป ใช้บล็อก ตัวเมียกดทับไปอีกทีนะฮะ ให้เข้ากับเหรียญ จะล็อกเหรียญพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ คือไม่มีช่องอากาศเลยนะครับ จะฟิตมากๆเลยครับ ล็อกเหรียญพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ คือเสร็จวิธีการล็อกเหรียญหนึ่งขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนต่อมา เราจะกดบล็อก ฝาหน้าฝาหลังนะครับ เราจะกดฝาหน้าฝาหลัง ลนไฟเหมือนกันนะครับ พลาสติกลนไฟแช่นะฮะ ถ้าแช่จะเกิดฟองอากาศนะครับ พลาสติกตัวนี้ดีนะครับ ของตัวแพ็ค ใช้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ขนาดไม่มีโกงนะครับ หนึ่งมิลก็หนึ่งมิลเต็มเลยนะฮะ การทำนูนนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ผมจะใช้แอร์ปั๊มนะครับ แล้วแต่ช่างนะครับ ช่างแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะฮะ กดลงไปนะครับ กดไปให้ตรง เปิดแอร์ปั๊มดันนูนขึ้นมานะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละช่างนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบวินะครับ เป่าข้างบนด้วยให้มันเย็น รู้สึกว่าจะได้แล้วนะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ฝาหน้าและฝาหลัง ค่อยๆดีดออกนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ นูนนะฮะ นูนนะครับ ฝาหน้า ฝาหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน ปิ้งเหมือนกันนะฮะ ค่อยๆปิ้งไป อย่าไปแช่นะครับ สำคัญมากๆเลยตรงนี้อย่าไปแช่นะฮะ ถ้าแช่จะเกิดฟองอากาศนะฮะ ถ้าจะติดขอบข้างๆนี้จะแตกนะครับ แตกไม่ได้เราต้องทำใหม่กัน กดไปแน่นๆนะฮะ กดให้เรียบๆเลย เวลาเราหยอดน้ำยาจะได้สะดวกจะได้ง่ายนะครับ เปิดแอร์ปั๊ม นี่นูนนะครับ ทำให้นูนขึ้นมา เรื่องของแอร์ปั๊ม เดี๋ยวทริปหน้าเราเข้ามาคุยกันนะฮะ ว่าทำมายังไง ใช้ตัวอะไรเป็นแอร์ปั๊ม ใช้เครื่องอะไรนะครับ ได้มาประมาณนี้นะฮะ นูนนะครับ จะนูนมากนูนน้อยอยู่ที่แอร์ปั๊มนะครับ ข้อดีของแอร์ปั๊มตัวนี้ก็คือ เราสั่งให้นูนได้ นูนมากนูนน้อยเราสั่งได้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ฝาหน้าฝาหลัง แล้วก็แกนกลางล็อกเหรียญ เดี๋ยวที่หน้าเรามาดูวิธีการหยอดน้ำยานะครับ หยอดน้ำยายังไงไม่ให้เป็นฟอง โอเคนะครับ